สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาขายเฉาก๊วยที่โรงเรียนราชบริการนครนะคะ ของชมรม Interact ของเรานะคะ
หารายได้พิเศษนะคะ เข้าชมรม
ใช่ค่ะ
ว้าว ขอบคุณผู้ที่มาอุดหนุนเฉาก๊วยของเรานะคะ
ทั้งหมดกี่แก้วคะ
ทั้งหมด 50 แก้ว
เนี่ย ขอชิมได้ทุกคนเลย
ให้ทุกคนมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะทุกคน
เอาเงินไปจัดค่ายนะคะ
ลมแรงมาก นายกทำไมคะนายก
เก็บตังค์จ้า
ขอบคุณพี่วุฒิหน่อยที่มาอุดหนุนเราขอบคุณนะคะพี่วุฒิ รู้สึกยังไงคะ
ชอบมากค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
รีวิวรีวิวให้หน่อยรีวิวให้หน่อย
รีวิวเร็ว อร่อยแล้วบอกต่อนะคะแม่
ยังไม่ทันเดินเลยค่ะ
เฮ้ย อุดหนุนเยอะ
ขอขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะคะสำหรับ
50 แก้วนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนกันวันนี้ คือแบบขายดีมากขายแบบไม่พอขายแล้ว คือตอนนี้ปิดรับออเดอร์ไปแล้วนะคะ เจอกันวันอังคารหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็ direct มาไว้ก่อนเลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย